สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับไปดูความเคลื่อนไหวสถานการณ์ที่เกิดจากความขัดแย้งระหว่างทางด้าน รัสเซียและก็ยูเครนนะครับมีรายงานข่าวนะครับบอกว่ามีข้อมูลจากทางด้านสำนักข่าวอินเตอร์เฟกของรัฐบาล ของรัสเซียเนี่ยนะฮะ ได้มีการรายงานข่าวกระทรวงกลาโหมของรัสเซียประกาศเขตห้ามบินเหนือเขตโดเนตสก์และก็เขตลูฮานนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ขัดแย้งที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของประเทศยูเครนและก็ติดกับทางด้านรัสเซียนั่นเองก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในส่วนของโดเนตสก์และลูฮานนั้นทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้ลงนามในการรับรองให้สองเขตนี้เนี่ยกลายเป็นรัฐอิสระไปเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับซึ่งหลังจากนั้นอีก 2 วันก็คือ 24 กุมภาพันธ์ 2565 รัสเซียนั้นก็เปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในประเทศยูเครนนะครับ ในเวลาเดียวกันกระทรวงคมนาคมของรัสเซียนั้นก็ประกาศขยายระยะเวลาปิดน่านฟ้าทางตอนใต้ของประเทศไปจนถึงวันที่ 26 มีนาคม 2565 นั่นคือเป็นเวลาน้อยที่สุดนะครับหลังจากที่ดำเนินการตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาและกำหนดการเดิมนั้นเนี่ยก็บอกว่าจะเปิดเนี่ยในวันที่ 20 มีนาคม 2565 ขณะที่มีรายงานนะครับว่าในเมืองลาวีฟซึ่ง ก็เกิดเสียงระเบิดดังอย่างน้อย 3 ครั้งลาวีฟนั้นเป็นเมืองใหญ่ทางตะวันตกของยูเครนและก็มีพรมแดนติดกับประเทศโปแลนด์ด้านหน่วยงานในท้องถิ่นให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้ระดมยิงขีปนาวุธโจมตีสนามบินขนาดใหญ่ในเมืองลาวีฟนะครับที่ผ่านมานั้นเมืองลาวีฟเป็นเมืองที่ สามารถที่จะเป็นชายแดนเนี่ยครับผ่านไปยังทางด้านประเทศโปแลนด์ผู้อพยพส่วนหนึ่งนั้นก็จะมุ่งหน้าไปที่เมืองลาวีฟ ก่อนหน้านี้เนี่ยครับเมืองลาวีฟนั้นก็ถูกโจมตีมาแล้วโดยเฉพาะพื้นที่เขตยาโวรีฟซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับปฏิบัติ ใช้สำหรับเป็นพื้นที่ปฏิบัติฝึกอบรมทางทหารเนี่ยนะครับมีเนื้อที่ราว360ตารางกิโลเมตรเป็นที่พักของทางด้านทหารต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเพื่อมาสู้รบกับทางด้านกองทัพรัสเซียเมื่อรัสเซียสืบทราบนั้นก็ได้ใช้ขีปนาวุธโจมตีไปยังพื้นที่แห่งนั้นทางยูเครนนั้นรายงานนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด35 รายแต่ว่าทางการรัสเซียนั้นรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า180 รายและส่วนใหญ่นั้นเป็นนักรบต่างชาติจนกระทั่งทำให้ทางด้านยูเครนนั้นเนี่ยประกาศงดรับนักรบต่างชาติหรือว่าอาสาสมัครที่จะไปรบในยูเครนทันทีนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวว่าเวลานี้เนี่ยเหนือท้องฟ้าของลูฮานและก็โดเนสนั้นถูกประกาศเป็น no fly zone หรือว่าเขตห้ามบินเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นหากมีอากาศยานของ ฝ่ายใดก็ตามเนี่ยนะครับบินเข้าไปในพื้นที่ทางการรัสเซียนั้นสามารถที่จะยิงทิ้งได้ทันทีครับ